สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการคูณเศษส่วนนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ สองส่วนสามคูณกับ หนึ่งส่วนสองนะครับ วิธีการครับก็คือให้ทำการคูณกันแบบธรรมดานะครับ ก็คือสอง คูณหนึ่งหารด้วย สามคูณสองครับ สองนะครับ สองตัดกันได้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ หนึ่งส่วนสามครับ เรามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ สี่ส่วนหกคูณกับ สองส่วน สามครับ ครับ ก็จับคูณแบบธรรมดาเลยครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ สี่คูณสองหารด้วย หก คูณสามครับ ตัดกันได้ไหมครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกครับ คำตอบที่ได้ครับ สี่คูณหนึ่งได้สี่ครับ สามคูณสามได้ เก้าครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ